สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับยู่ยี่ peebaa คือเก่าคนเก่าอย่ามาอีกแล้วอย่าหัวฟูเซอะซืออย่าง <laughs> ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ติดตามยี่เนาะ ยี่ก็สิติดตามกลับเบิดสุผู้สุคนจ้ะเนาะเอ้ย ขอบคุณนะคะ เพื่อนใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆ ให้ peebaa ด้วยจ้า วันนี้ยี่จะพามากินอะไรคะ Enjoy eating with ยู่ยี่เพื่อนจ้า with ยู่ยี่ peebaa ว่าซั่นว่า วันนี้จะมากินผัดไทยเพื่อน ผัดไทยกุ้งสดเพื่อนจ้า ผัดไทยกุ้งสดกับหอยลายเพื่อน อ้าว ยี่มันมีด้วยเหรอ ผัดไทยกุ้งสดหอยลาย มันบ่มีดอกจ้า ยี่เอามากินรวมๆ อยู่เนาะ กินไปมั่วๆ <laughs> ใส่บักนาวลงไป เปรี้ยวจี๊ดเผ็ดจ้าเนาะเพื่อน ขออนุญาตปรุงรสก่อนเพื่อน บีบบักนาวก่อนจักหน่อยเพื่อนจ้า จักหน่อยเพิ่นว่าบ่หน่อยหรือ บ่หน่อยนะเพื่อนๆ ใส่น้ำ เขาบอกว่าไม่ต้องปรุงก็อร่อยร้านนี้ว่าซั่นว่า อีหลีบ่ เดี๋ยวเอาอีบีบบักนาวไปแล้วเฮ็ดหยัง เอาซิมก่อน เพิ่นว่า โอ้ย ส้ม <laughs> ห้อยน้ำตาลมา ใส่น้ำตาลแหน่จักหน่อยเพื่อน อยากกินกับหัวปลีเนาะ แต่มันไม่มีอะเพื่อน ผัดไทยกุ้งสดเพื่อนจ้ะ ใส่นิดเดียว ใส่บักพริกหน่อยหน่อยหนึ่งนะเพื่อน ปรุงตรงนี้แหละจ้ะ <laughs> เจ้าของช่องเป็นบ้าเป็นบอเพื่อน <laughs> เป็นบ้าเป็นบอว่าซั่นวะ โอ้ย ตัวจริงบ่ได้เป็นบ้าเป็นบอเด้อเพื่อนๆ เป็นบ้าบอแต่ในช่อง <laughs> เออ หรือว่าตัวจริงยิ่งกว่าในช่องก็ไม่รู้อยู่เนาะ เอ้ย <laughs> เฮ้ย ยี่แต่ยิ่งกว่าในช่องก็เป็นตาย้านแท้ว่าติ เว้ย ยี่ก็กลัวนะเพื่อน ยี่ก็กลัวตัวเองเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่ไม่กลัว <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตคลุกเคล้าเข้ากันก่อนจ้ะ ยี่สั่งเป็นวุ้นเส้นเนาะเพื่อน ผัดไทยวุ้นเส้นเลยเนาะ กลืนน้ำลายอยากกินอยู่เนาะ อ้าว พอคลุกแล้วกุ้งยี่หายเบิดไปในพริบตาเลยบาดนี้ หายไปไส เธออยู่ไหน กุ้งจ๋า <laughs> กุ้งจะบอกว่า ฉันอยู่นี่ <laughs> ยู่ยี่จ้า ว่าซั่น อุ๊ย คนอีหยังเว้านำกุ้งอยู่เนาะ เว้านำกุ้งก็ได้ปะนะ <laughs> เห็นไหม บอกยี่บอกแล้วตัวจริงยี่อาจจะบ้ากว่าในนี้ก็ได้เนาะ <laughs> อาจจะบ้ากว่าในช่องเพื่อนจ๋า แล้วคุณจะพบแจ็คพอตอยู่เนาะเพื่อน <laughs> ถ้าใครรู้จักยี่นะจะรู้อยู่เนาะ จะรู้นะ จะรู้เลยเนาะ ตัวตนที่แท้จริงอยู่เนาะ <laughs> ตัวตนว่าซั่น ตัวตนที่แท้จริงเพื่อนจ๋า เนาะ กินกับหอยลายเหรอยี่ ใช่ค่ะ ว่าหอยลายมันเหลืออยู่เนาะ คือเอามาจากบ้านพระราม 2 เพราะว่าแม่ยี่ไม่กินผัดหอยลายเพื่อน นี่ก็เลยต้องเสร็จเนี่ยเนาะ ลูกสาวก็ต้อง เนี่ยจ้ะ หอยลาย ผัดไทยวุ้นเส้นหอยลายไปดิ ยี่ชอบกินหอยลายมากเลยนะ แต่แม่ยี่ไม่กิน ไม่ชอบกินเลยเนาะ แกบอกว่ามันหวาน มันบ่แซ่บดอก มันหวานว่าซั่นว่า โอ้ย อันนี้เป็นข้าวมื้อเย็นเนาะ กินกับกุ้ยช่าย พี่จะบอกว่าถ้ากินข้างนอกยี่ไม่กินนะอันนี้นะ กินกุ้ยช่ายแล้วมันทำให้มีกลิ่นปาก ไม่เชื่อยี่เหรอเพื่อนๆ จริงนะ อยู่ข้างนอกยี่จะไม่กิน ผักที่มีกลิ่นฉุนอะ <laughs> กินกับหอยลาย จมูกจะหมับ จมูกจะหมับนะ ไอ้ยี่กลับมายี่ร้อนมากเพื่อน <laughs> ขออนุญาตเปิดเสียงลมก็ขออภัย เสียงแอร์ยี่เป็นดังเนาะ <laughs> พัดลมเอาไม่อยู่ ร้อนมากเลยเพื่อน ฮ้อนอีหลี <laughs> แล้วคุณผู้ชมกินกุ้งอ่ะ กินมันทั้งเปียกไงจ๊ะ มันอร่อยอย่างเงี้ย มันหิวเนาะ <laughs> ไม่รู้หิวหรือมันอร่อยเพื่อน ไม่รู้ มันก็อร่อยนะ ใช้ได้ <laughs> นี่ซื้อมากี่ห่อเนี่ย นี่ซื้อมาสอง อยากกินวุ้นเส้นไง ก็เลยซื้อวุ้นเส้นมา หอยหายเฮ็ดแนวใดบัดนี้ หอยหายบัดนี้ เอา จะได้กินบ่หอยนี่ก็ได้ เอ้ย คงจะกินอยู่เพื่อน <laughs> เอาไม้ไทยเอา <laughs> นี่ไม่ได้เอาหมูส้มมาหรอก กินเหลือไว้บ้างเนี่ย ผัดไทยวุ้นเส้นหอยลาย อย่ามองตีนกานะ <laughs> เมื่อกี้เพิ่งรีดผ้าอันใหม่ เอ้ย รีดผ้าเสร็จเนาะ ขยะกองเต็มเลยเพื่อน <laughs> รีดผ้าแล้วก็ซักผ้าปูที่นอนเนาะ <laughs> ซักผ้าปูที่นอน นี่นะแม่บ้านแม่บ้านนะเพื่อน <laughs> ถ้าไม่มีใครทำให้เราต้องทำเองเนาะ โอ้ย ตกใจเบิด โอ้ยเนาะ ถ้าเราจ้างเขาเราก็เสียตังค์ <laughs> เพราะฉะนั้นเราทำเองเพื่อน ทำเองดีที่สุด แซ่บหลาย วันนี้กลับมาเย็นมากเลย รถมันติดเนาะ มาถึงนี่เกือบ 6 โมงอะ จากพระราม 2 อะมาถึงนี่เกือบ 6 โมงเพื่อน อื้อหือ อ้าว มันคือหัวทิ่มหัวตำดีแท้ โอ๊ย โอ๊ย หัวสั่น เพื่อนไงไม่ต้องแปลกใจเลยเนาะ นี่ก็เป็นจังซี่แหละ สิหาว่า เอ้ย มันอย่างอันนี้คือเป็นแนวนี้ เป็นแนวนี้เหรอจ๊ะ จะทำยังไงล่ะคุณคะ ก็เป็นแนวนี้แหละจ้ะเนาะ <laughs> ไป เอาเป็นไปไกลๆ เปลือก บ่กินดอกจ้ะ โอ้ย ตกใจเบิด <laughs> หอยลายแล่นหนีเพื่อน มันย่านยู่ยี่กินบ่ มันแล่นหนียู่ยี่เพื่อน กระโดดไปกระโดดมา แบบว่า มันมีน้ำเต้าหู้อีกนะ ไปกินให้เบิดเลย กินเยอะๆ เลยอ้วนๆ นะเพื่อน นี่ทำยูทูบมาปีกว่าแล้วเนี่ย จะ 2 ปีแล้วเนี่ย ทำตั้งแต่มีนาเนาะ เนี่ย มีนานี้ก็ครบ 2 ปีนะเพื่อน เข้าใจคือเก่า เราเข้าใจ มันใช้พลังงานเยอะมั้งเพื่อน มันไม่มีที่จะอ้วนนะนะ เอ้ย คือถูกเปลือก เดินเยอะเนาะ เดินเยอะๆ จะไม่อ้วนนะเพื่อน สังเกตนะ คนที่ไม่ค่อยได้เดินอะเนาะ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอะอ้วน ไม่ได้ไปไสเลย นั่งท่าไหนก็ท่านั้นเนาะ ไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีกิจกรรม อ้วนเด้เพื่อน โรคภัยไข้เจ็บก็จะตามมาเนาะ ทุกคนต้องขยับบ้างเนาะ เดี๋ยวไขมันกับความดันหัวค่ะจะตามมาแล้วนะ <laughs> กรุณารักษาสุขภาพด้วยเด้อเพื่อนๆเด้อ ยี่คือบ่แนมกล้องบ่แนมจ้ะ แนมแต่หอยเนาะ <laughs> มันกระโดดเข้าตายี่ทำไงล่ะเพื่อนจ๋า กระโดดเข้าตานี่แสบไห้ด้วยจ้ะเนาะ ฮ้องไห้งึกๆ เลยเดี๋ยว โอ๊ย ใช่ล่ะ อ๋อ ต้นหญ้าบ่จ๊ะ ต้นหญ้า คือต้องพากินแต่หญ้า มันสิอ้วนแนวใดยี่แบบนี้ <laughs> ยี่ไม่ค่อยชอบกินอาหารที่มีมันเยอะๆ สามชั้นอย่างเงี้ย นานๆ กินทีนึงเพื่อน มันกินแล้วยี่เวียนหัว กินแล้วมันเวียนหัวจ้ะเนาะ ก็เลยไม่กิน <laughs> บางคนเขาว่ามันแซ่บตัวมันหวานจ้ะเนาะ ไม่กินอ่ะ ไม่ชอบ โอ้ย กินไปกินมากระเบิดด้วยนี่ กินหมดเลยทั้งกุ้งทั้งหัวทั้งหาง <laughs> กินเสร็จแล้วนางน้อยสิได้ไปล้างจาน แล้วเอาขยะไปถิ่มกันเพื่อน ได้อาบน้ำเนาะ อาบน้ำแล้วก็สแตนบายเบิ่งละคร ตัดคลิปนิดนึงเนาะ ตัดคลิปก่อน ตัดไปก็ดูไป หอยมันอ้ายังเพื่อน โอ้ มันคือมีสองตัว ฝาเดียวมีสองตัวเพื่อน <laughs> งงไหม เอา มันขโมยของเพื่อนข้างๆ มาแน่ๆ เลย พอดีเป๊ะเพื่อน ลองกินเบิ่งด้วยจ้ะ ผัดไทยหอยลายเพื่อน <laughs> ผัดไทยหอยลาย ลองกินตามเบิ่งนะ แซ่บนะ คันกินแล้วสิติดใจ ถอนโตบ่ขึ้นเด้อบาดนี้ <laughs> มันกินได้นะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่ากินบ่ได้เด้อ ต้องกินกับหัวปลีด้วยนะ เขาไม่ใส่หัวปลีมาให้ สงสัยมันจะแพงเนอะหัวปลีอ่ะ หอยตัวสุดท้ายเลยเพื่อนๆ ตัวสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยเนาะ เออ เพิ่นว่า เบิดแล้วจ้ะหอย กุ้งเหลือสองโต คานขายกินเบิดเลยเนาะ <laughs> หาเงินยังก็กินเนาะ ถูบ้าน กวาดบ้าน ล้างจาน เอาขยะไปทิ้ง ล้างหม้อเนี่ย <laughs> ฟังไม่ผิดนะคะเพื่อนๆ ล้างหม้อเนาะ ล้างกระทะอะ กระทะที่อันคั่ว เอ้ย ที่อุ่นอันหยังก็ลืมแล้ว อิหยังนะ ผัดไทยตะกี้เนี่ยนะ หลง เบิดแล้วเนาะ หมดแล้วนะเพื่อนๆ เหลือแต่เปลือกหอย พี่ก็ไม่ค่อยถนัดตะเกียบเท่าไหร่หรอก ก็แค่คีบไม่เหลือแค่นั้นแหละเพื่อน <laughs> ก็แค่เกลี้ยงจานเนาะ ให้กินได้หมดเลย เบิดจ้ะ จ้า แล้วมื้อนี้ peebaa ขอจบคลิปการกินผัดไทยอันวุ้นเส้นหอยลายส่ำนี้เด้อจ้า ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามจ้า ลาไป ลาไปส่ำนี้แหละจ้ะ สิกินน้ำก่อน จุ๊บๆ กันเนาะ ฮักสู่คู่สู่คนจ้า